ครับ มาครับ ผมสิสอนวิธีการก่อไฟครับ ก่อง่ายๆครับ มีถ่านกับกระดาษทิชชู่ครับ น้ำมันที่ใส่แล้ว ที่ทอดปลาทอดหยังแล้วครับ บ่ได้ใส่ อย่าเอาทิ้งครับ เอามาก่อไฟครับพี่น้อง นี่ครับ ก่อไฟง่ายๆครับ นี่ครับ เทน้ำมันลงไปเลยครับพี่น้อง อ่ะ น้ำมันที่เฮา เอา ฝาบ่เปิด เอา เปิดแล้ว
ยังไงกันนะ นะครับ โอ้ มั่วแล้วเนี่ย
นี่ เทลงไปเลยครับ
นี่เหรอน้ำมันที่ใช้ไปแล้วอะ
น้ำมันที่ไม่ได้ใช้แล้วครับ อย่าทิ้งให้เสียประโยชน์นะครับ ถ้าขายก็ขายได้ปิ๊บละ 200-300 อยู่ครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะก่อไฟแบบง่ายๆครับพี่น้อง
เราต้องจุดไหมหรือมันจะติดเอง
น้องจะติดเองเลยแล้ว <laughs> ฮะครับ ไม่ต้อง เดี๋ยว กับไฟแช็กหรือไฟแช็กอะ
เอ้า
เดี๋ยว เอา นี่ครับ ก่อครั้งเดียวเลย ไฟ ไม่ต้องก่อหลายครับ นี่ครับ นี่
มันจะติดเหรอ มันเป็นน้ำมันอะ
นี่ครับ
เหม็นว่ะ มันจะระเบิดไหมเนี่ย ระวังระเบิด เอา มันก็ดับไปสิ
ยังไม่ติด
ยังไม่ติดเหรอ
มา
แล้วมันไม่ดับแล้ว มันเป็นน้ำ
ไม่ดับ เดี๋ยวมันก็ติดตรงนี้
เพราะไม่ร้อนเหรอนะ
ร้อนได้ไง
จับไฟเล่น
เดี๋ยวจะจับไฟให้ต๊อดดูหน่อยต๊อด
เฮ้ย
ได้ยังขึ้นได้
โอ้ย ทำมือลุกใส่ห่วงได้ปะ เอา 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 เริ่มจับไฟนี่ แล้วก็ติดแล้วครับ น้องมานี่ฮะ
ติดแล้ว
เริ่มแล้ว ติดแล้ว
ต๊อดเผาได้ เผาได้
ไม่ ไม่ ไม่หวง
แค่นี้ก็ติดแล้วครับพี่น้อง ก่อไฟ บ่ได้หาอุปกรณ์อย่างเลย ทิชชู่
น้ำมัน
ทิชชู่กับน้ำมันครับ กับถ่านนั่นแหละ ติดแล้วนี่ แค่นี้ก็ติดแล้ว
ไฟแช็กแค่นั้น
ไฟแช็ก
สี่อย่าง
ครับ มาสิไปย่างไก่ต่อครับพี่น้องวันนี้ สิไปย่างไก่ขายไม้ละบาทครับพี่น้อง เขาขายไม้ละ 10 ผมจะขายไม้ละบาทครับ
ไม้ละบาท
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
เด็กน้อยตีกันอีกครับ
ไม้ละบาทเหรอ
ไม้ละบาทครับ ทำให้เด็กตีกันเล่นครับ
ไม้ละ 10 บาท พอตอนขาย 10 บาท เราก็ขาย 10 บาท
ผมขายไม้ละ อุ้ย ร้อน ผมขายไม้ละบาทพอครับ เศรษฐกิจพอเพียง
พอเพียง
แม่เอามาตั้ง 100 บาท
ขายบาทเดียวพอ ไม่ขายเกิน 2 บาท
มาขายเกิน
เดี๋ยวขายไม้เดียวพอ ฮะ อิ่มไม่อิ่มก็อิ่ม อิ่มก็กินข้าวเหนียวเยอะเอา
ไม้เดียว หรือบาทหนึ่ง
ติดยังนี่
ติดแล้ว
แล้ว เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเอา นี่ครับพี่น้อง ยิ่งใส่น้ำมันหลายเท่าใดยิ่งลุกโชนครับ บ่ต้องไปหาหยังยากเลย น้ำมันที่บ่ใส่แล้วครับ นี่ครับ ใช้ประโยชน์ได้อย่างดีเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ลุงโจ้ ชาแนลครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ นี่ครับ มื้อนี้ลุงโจ้สิมาพาเฮ็ด นี่ครับ โครงไก่ โครงไก่ไปย่างครับพี่น้อง นี่สับมาเรียบร้อยแล้วครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทำการปรุงเลยครับพี่น้อง มา รสดีครับพี่น้อง รสดีใส่ลงไป ผงชูรสครับ เกลือครับ เกลือ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บช้อนหนึ่งนะครับ ซอสปรุงรส สีผสมอาหารครับ สีแดงนะครับพี่น้อง มาผสมกันครับพี่น้อง มื้อนี้ มาผสมไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ คนไปคนไปครับ ผสมไป ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวไปใส่ไม้หีบปิ้งเลยครับ อันนี้ครับพี่น้อง มา ตามไปปิ้งกันครับพี่น้อง ไก่แดงครับ ไก่แดง เดี๋ยวไปย่างกันครับพี่น้อง กินกับส้มตำ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก็ได้ครับพี่น้อง หรือกินกับปลาร้าสับครับพี่น้อง ปลาร้าแจ่วบอง ปลาร้าพริกดิบครับ ข้าวเหนียวแซ่บๆ ครับ ฮ้อนๆ ครับ มาครับ นี่ครับ ห้าโครง น่าสิได้อยู่ประมาณจัก 20 ไม้ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่หีบต่อครับ ยังบ่เสร็จครับ นี่ครับ ครับ
ไม้ละ 20 ไม้ละ 20 เร็ว
ไม้ละบาทห้วย นี่ครับ ไม้ละบาท ขายเบิดแล้ว ขายคนละไม้ ห้ามเกินไม้ ไม้หนึ่งก็คือหมด แซ่บบ่แซ่บก็ซ่างครับ ขายไม้เดียว ไม้ละบาท
เพื่อนไปด้วย
เอามา ไม้เดียว ไม้ละบาท กินไม้เดียวพอนะ
ไม้ละบาท ไม้ละบาท
ไม้ละบาท กินไม้เดียวพอ ไม่ขายสองไม้
ไม้บาท
ไม้ละบาท ให้ผม เอาดีๆ ไม้ละบาท
ไม้บาท
บอกให้คนละไม้พอ
ไม่ใช่ ตัวนี้
บอกว่าขอสู้พ่อกิน ข่อยคนละไม้พอ
เอา
ถามก่อน
คนละไม้
ข่อยคนละไม้พอ มึงจะเอาพ่อคนละไม้นั่นน่ะ ไปจบ
เอาก็สามไม้พอดีไง
บอกว่าข่อยสองไม้
เดี๋ยว
นะ ไหน โอ้ นี่ครับ ลูกชาย ลูกชายกินไปหมดไม้แล้วนะ กินอะไรมันนะลูก
อร่อย
กินอะไรมันนะ
ตูด
กินดากมันเหรอ เออ นี่ครับ เคยซื้อแต่เขากินครับ ซื้อเขากินไม้ละ 10 บาทกับข้าวเหนียว อันนี้ซื้อมาทำเองครับ อยากกินครับวันนี้ ซื้อมาห้าโครงครับ มานั่งเลาะเล่นครับ นำทำกินไปเล่นนะครับ นี่ นี่ครับ ใกล้จะหมดแล้ว นี่ครับ ลูกชาย ลูกชายกินครับ
อร่อย ลูกชายชอบ
เออ ลูกชายกิน ลูกชายกินตูดมัน อร่อยไหมลูก
เออ
นะ เดี๋ยววันหลังเอาไอ้อะไรล่ะ เอาตูดมันมาย่างอีกที แล้วก็เอาตีนมันอะ ตีนใหญ่ๆ อะ มาย่าง
ตีน
เออ สีสันน่ากินอยู่ครับพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนๆ เนาะ เดี๋ยวย่างเสร็จไปซื้อข้าวเหนียวครับพี่น้อง นี่ครับ ไม้ที่สองครับ กำลังมา อร่อยมากเลยครับ อร่อยมากใช่ไหม
อร่อย
เจอสองไม้แล้วเนี่ย นี่ นี่ครับ ไก่ยืนกินครับ
ไก่ยืน
ทนไม่ไหวแล้ว ข้าวเหนียวไม่ต้องรอแล้ว
เอากว้างบ่
ส้มตำไก่ย่าง
จังซี่บ่
ตำแตงเด็กน้อย มะระขี้นกครับพี่น้อง มา มาแทะไก่เล่นนำกันครับพี่น้องมา
เออ เอง เออ เองคนเดียว